หก หกเอามา อันนี้มันสุกแล้วเหรอโอ้สุกเลยเลย
ครับอยู่สุก
เก็บเก็บเป็นลูกสุกก่อน
จะกินไหมลูกสุก
ทุเรียนค่ะ
เดี๋ยวพา
โอเค
ผ่าชิมเลยก็ได้ที่สุกอ่ะมันสุกบนต้นเลยเหรอคะ
ครับมันมันก็สุกตั้งแต่น่าจะเป็นตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่ามันจะทุกมัน
อ๋อ
มันได้ กี่ลูกได้เดี๋ยวถ้าถ้ามัน เป็น
มวกกลับไปแล้ว
ถ้า ถ้ามันไม่นี่ก็เอามาลงหมดเลยก็ได้ละมั้งเนาะ มันจะสุกไหม
ไม่รู้สิ ถ้าลงหมดแล้วมันจะมันจะสุกก่อนนะสิ
เออ
แต่บนต้นมันก็สุกเหมือนกันใช่ไหมคะ
อยู่บนต้นมันก็สุกได้
ต้นมันก็สุกเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าทุเรียนน่ะชาวสวนเขา ถ้ามันหล่น
อ่า
หล่นลูกเขาก็ตัดหมดต้นได้เลยเพราะถือว่าทุเรียนแก่หมดแล้ว
ไอ้นี่น่ะ
งั้นก็แก่
ที่ที่มันจะร่วงเลยใช่ไหม
ครับ
โห
ได้
อันนี้นักท่องเที่ยวค่ะ
ไอ้พวกลูกเล็กๆลูกพอดีก็ได้เดี๋ยวเอาเนี่ย
นักท่องเที่ยว
ก็ไม่ถือว่าเล็กหรอกนี่ขนาดมันจะเล็กอยู่ว่าลุง ขนาดนี้ก็ไม่เล็กนะ
อุ้ยใหญ่เลยพอพอเอาลงมาแล้วใหญ่เลย
แต่มองไปเล็กนะลงไปโต
ใช่ค่ะ
ในดูขนาดนี้
มองขึ้นไปแล้วดูเล็กอ่ะ
พอลงไปก็ต้องกินลูกกิโลนึงขนาดนี้
เหรอ
ครับ
อ๋อ โอ้ก็หมดพอดีตัวเด็ก
มัน
เอาเอาไม่เป็นไรถ้าหมดก็หมดไป เหลือถ้าจะจะเอาไปฝากเขามันไม่พอค่อยมาซื้อใหม่เนาะ
เอาต้นมาเยอะแยะ
เออต้นอื่นเยอะแยะ
เพราะปีนี้ทุเรียนเราไม่ได้ขายให้ลง
เออ
อืม
ไม่ได้ขายลง
ครับ
โอเค
จะลงขึ้นมาแล้วนะตอนนี้
มันขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ครับลงจันทร์เมื่อวาน
ไอ้ลูไอ้บ้านหนองข้าอย่างเขาก็ไม่ได้ขายให้ลงเหมือนกันเนี่ย
เขาลงลงเมื่อวานนี่ขึ้นไหม
มันให้มันให้เท่าไหร่
ให้เก้าห้าเมื่อวาน
นั่น
อ๋อเหรอ
ขึ้นมาแล้ว
แต่ก่อนมันให้เท่าไหร่
แปดห้า
โอ้ทำไมเขาให้ต่ำจังเลยแล้วแล้วหน้าแผงนะตั้งร้อยห้าสิบนะคะ
แปดห้า
อืมก็
โอ้เขาก็ขนไปไกลเนาะ
ค่าขนส่งค่าจ้างตัด
ค่าขนส่งกว่าจะได้ขายไง
ครับค่าจ้างตัดค่าอะไรพวกนี้
เออค่าจ้างตัดค่าจ้างอะไรมันก็หลายอย่างไม่
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ว่าเออ ลุงประพันธ์แกบอกว่าเขาให้ร้อยห้า แกไม่ขายแกตัดเอง น้องขยังอ่ะ
อืม
ของทาวรเขาตัดไปเมื่อวานตัดไป
อันนี้มันสุกแล้วชิมได้เลย
เขาบอกตัดขายไปสามตัน
ลงลงมาเอา
ก็จะให้ จะให้เก้าห้าเขาก็เลยขาย
เก้าห้า เอาแล้วช่วงหนึ่งเขาทำไมเขาบอกว่าร้อยห้า ทีนี้ลงมาเป็นเก้าห้าแล้วเหรอ